สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงอาการที่ที่บ้านเป็นหลายๆคนเป็นนะคะ ก็คือถ้ามีผู้สูงอายุเขาจะมีอาการปวดเข่าแล้วก็เท้าบวม คุณแม่เนี่ยขาบวมค่ะ ขาบวมแล้วพอเดินมากๆเนี่ยก็จะเจ็บเข่า เจ็บขา ไม่มีแรง เมื่อก่อนเนี่ยเดินได้น้อยมากๆเลย แล้วก็ตอนหลังพอพี่ปอเนี่ยศึกษาเรื่องน้ำมันหอมระเหย แล้วก็พบว่ามีน้ำมันหอมระเหยตัวหนึ่งก็คือของ doTERRA ชื่อ Deep Blue นะคะ มันจะช่วยเรื่องของอาการปวดเข่า เพราะว่ามันจะเย็นๆ มันมี wintergreen peppermint cinnamon bark มันจะมีสารที่ช่วยสร้างเซลล์ผิวใหม่ ช่วยบำรุงผิว แล้วก็ลดอาการปวดคลายความเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะ มันมี wintergreen ซึ่ง wintergreen เนี่ยเมื่อเมื่อก่อนเขาจะใช้เป็นยาแก้ปวดสมัยแพทย์โบราณนะ ซึ่งก็อยู่ในนี้ มันก็จะช่วยคลายกล้ามเนื้อ ช่วยบรรเทาอาการปวด ปกติก็จะใช้คู่กับตัวนี้คือโคไพบ้า เพราะว่ามันเป็นผู้ช่วยพระเอก มันก็จะทำให้ฤทธิ์ยาน่ะดีขึ้น ซึ่งคุณแม่ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยก็อุ้ยหลายเดือนแล้วนะ ก็คือตอนนี้เขากลายเป็นว่าติดดีพบลูกับโคไพบ้าก็จะต้องมีติดบ้านไว้เป็นประจำ เพราะว่าถ้าไม่ได้ใช้อะก็จะรู้สึกว่าขาไม่มีแรง ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยก็คือเดินแล้วไม่บ่นว่าปวดขา สามารถเดินได้นานขึ้น คุณแม่ แปดสิบเจ็ด แล้วปีนี้ ก็คุณหมอก็บอกว่าอยู่ใน condition ที่ถือว่าดีมากๆ เพราะว่ายังสามารถเดินแล้วก็ช่วยตัวเองได้ อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกคือคุณแม่เนี่ย ตัวค่อนข้างท้วมด้วยน้ำหนักเยอะ เพราะฉะนั้นแรงกดที่ขาเนี่ยเยอะ มันก็ทำให้ขาบวมนะคะ อย่างหนึ่งที่คนที่ขาบวมผู้ใหญ่ที่ขาบวมเนี่ยแนะนำเลยให้ทำหมอนที่บ้านเนี่ยจะก็จะทำหมอนเป็นคล้ายๆหมอนนี่แหละค่ะ ไม่ไม่ใช่หมอนข้างนะ เป็นหมอนอีกหมอนนอน แต่ว่ามันจะยาวเคยเห็นไหมยาวๆ แล้วก็ใส่นุ่นเพิ่มเพื่อให้มันหนา แล้วก็วางไว้ตรงปลายเท้า เพื่อถ้าเป็นหมอนใบเล็กอ่ะเขาก็จะเตะหลุด แต่อันนี้คือเป็นหมอนยาวเท่ากับเตียงเลยจะบอกว่าตอนนี้เรื่องอาการเท้าบวมเนี่ยดีขึ้นเยอะ ก็คือหนึ่งก็คือยกขาให้สูงตอนนั่งในระหว่างวัน สองคือนอนเนี่ยให้ขาสูงกว่าหัว สามนี่ก็คือดีปู ดีปูกับโคไพบ้าช่วยกัน ก็ช่วยคุณแม่ได้เยอะ แล้วก็ช่วยพี่ด้วยส่วนมากของของพี่ปอเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้มากกว่านะคะ ก็คือดีปูรับของพี่ปอเนี่ยก็คือออกกำลังกาย ก็จะมีแบบเล่นเวท เล่นเขาเรียก cardio นะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ปวดเกร็ง เพราะเราต้องเกร็งเวลาเรา squat เราต้องเกร็งขา เกร็งขา แล้วก็ เวลาเรายกน้ำหนักตัวขึ้นเนี่ย มันก็จะต้องเกร็ง แต่ทีนี้คือด้วยความที่ไม่ได้เล่นทุกวันเนี่ย เวลากลับมาวันถัดมาเนี่ยก็จะมีอาการปวดนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เรียกว่าบางทีอ่ะก็คือพกติดกระเป๋าที่ไปออกกำลังกายเลย เพราะว่าบางที เล่นเสร็จมีเวลาพักเนี่ยก็จะนวดไว้เลย เพราะว่าอีกวันหนึ่งมันจะไม่ปวด แต่ถ้าเราไม่ได้นวดไว้เลยเนี่ยพอเช้ามาก็จะรู้สึกปวดเพราะฉะนั้นขวดนี้เนี่ยก็เป็นหลอดที่สองเหมือนกัน ก็จะพกอยู่ในกระเป๋าที่ไปออกกำลังกาย แล้วก็ใช้นวดช่วงที่พัก เพราะว่าเล่น cardio รอบนึงเนี่ยก็ประมาณ สิบ นาทีแล้วเขาก็จะให้พัก ในระหว่างที่เราพักเนี่ยเราก็จะนวดไป เพื่อนก็จะชอบยืมใช้เพราะว่ากลิ่นมันหอมมากเลยอะแล้วพอเอ่อวันต่อมาเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ปวดค่ะ ก็คือทากันไว้ก่อนเลยหลังจากออกกำลังกายนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นแนะนำเป็นกลุ่มแก้ปวด แก้ปวดกล้ามเนื้อ แล้วก็แก้ปวดข้อ แก้ปวดขา เพราะขาเนี่ยมันเท้าอะที่มันรับน้ำหนักตัวนั้นแหละที่ต้องนวดด้วยดีปูแล้วก็ copaiba ซึ่งมันจะช่วยได้มากจริงๆ นี่คือแบบเห็นผลกับตัวเอง เห็นผลกับคุณแม่ก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องติดตัวติดบ้านไว้ตลอด ขอบคุณมากสำหรับการติดตามฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามีอะไรดีๆก็จะมาเล่าให้ฟังอีก ขอบคุณมากเลย สวัสดีค่ะ